เด็กชายวัยเจ็ดขวบสูญเสียพ่อแม่ถูกลุงใจร้ายไล่ออกจากบ้านเพียงลำพังบนถนนโหดร้ายคุณจะทนดูชีวิตของเขาไหม สายลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างห้องเช่าที่ว่างเปล่าเด็กชายต้นน้ำวัยเจ็ดขวบยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้องมองไปยังเตียงที่พ่อของเขานอนอยู่เมื่อคืนนี้แต่ตอนนี้ร่างนั้นกลับเย็นเฉียบไร้ชีวิตชีวาต้นน้ำไม่เข้าใจว่าทำไมโลกถึงโหดร้ายเช่นนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปีที่แล้วทำให้เขาเหลือเพียงพ่อเป็นที่พึ่งพิงแต่ตอนนี้พ่อของเขาก็จากไปเช่นกันความรู้สึกของต้นน้ำเต็มไปด้วยความสับสนปวดร้าวและความกลัว ต้นน้ำกำลังจะร้องไห้แต่ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกลุงของเขาเข้ามาพร้อมกับสายตาที่เย็นชาราวกับน้ำแข็ง ไม่มีที่สำหรับเจ้าที่นี่อีกแล้วลุงพูดเสียงเข้มต้นน้ำรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง ต้นน้ำพยายามอธิบายพูดด้วยเสียงสั่นเทาแต่คำพูดของเขาเหมือนลมที่พัดหายไปลุงไม่สนใจเรื่องความเศร้าโศกหรือความจำเป็นของเขาเงินทั้งหมดที่พ่อเก็บไว้ก็ถูกลุงเอาไปเก็บไว้เพียงคนเดียว เด็กชายถูกไล่ออกจากบ้านโดยไม่มีอะไรติดตัวนอกจากเสื้อผ้าบนตัวและความกลัวที่ห่อหุ้มใจเขาเดินออกไปสู่ถนนที่เย็นเยือกเสียงรถและผู้คนรอบตัวไม่ใช่ความปลอดภัยแต่เป็นความดุร้ายของโลกภายนอก ต้นน้ำหันกลับมามองบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้ายและเห็นลุงของเขายิ้มอย่างพอใจราวกับว่านี่คือชัยชนะของเขา ใจเด็กชายสั่นอย่างรุนแรงทำไมผู้ที่ควรดูแลเขากลับกลายเป็นศัตรู ต้นน้ำเดินไปตามถนนว่างเปล่าและเงียบสงัดเขาเจอเพียงเศษขยะและกลิ่นควันจากร้านอาหารข้างทาง แต่ในหัวใจเด็กชายเต็มไปด้วยคำถามทำไมชีวิตถึงโหดร้ายกับเขาเช่นนี้ ขณะที่เขากำลังเดินเลาะถนนเขาเห็นเด็กวัยเดียวกันกำลังนั่งขอทานอยู่บนฟุตบาทต้นน้ำไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ควรจะดูแลเขากลับปล่อยให้เขาต้องมาอยู่ในสภาพนี้ ทันใดนั้นมือเล็กของต้นน้ำสั่นเพราะความหิวแต่สายตาเขาไปสะดุดกับชายแปลกหน้าที่เงยหน้ามองเขาด้วยรอยยิ้มลึกลับ ชายคนนั้นเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบาเจ้าหนูมาเดินตามฉันสิข้างนอกมีบางอย่างที่เจ้าต้องเห็น ต้นน้ำลังเลแต่ความหิวและความเหงาผลักดันให้เขาเดินตามชายคนนั้นชายคนนำเขาไปยังซอยเล็กๆที่เต็มไปด้วยร้านรวงเก่าๆและกลิ่นอาหารคาวหวานปะปนกัน เด็กชายได้เห็นกลุ่มคนเร่ร่อนรวมตัวกันอยู่ตรงมุมถนนบางคนกำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้บางคนกำลังหาของเก่ามาขายต้นน้ำรู้สึกกลัวแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ชายคนนั้นมองต้นน้ำแล้วพูดเบาๆเจ้าจะได้เรียนรู้โลกนี้ไม่ได้โหดร้ายกับทุกคนแต่ก็ไม่ได้ใจดีเสมอไป ใจต้นน้ำเต้นแรงเขากำลังจะได้เห็นความลับบางอย่างที่ไม่มีใครเคยบอกเด็กวัยเจ็ดปีมาก่อน ต้นน้ำเริ่มเรียนรู้การอยู่บนถนนเขาพบกับความจริงอันโหดร้ายเขาต้องต่อสู้กับความหิวความหนาวและสายตาไม่เป็นมิตรจากผู้คนรอบตัวแต่บางครั้งเขาก็เห็นรอยยิ้มเล็กๆที่ให้ความหวัง เขาได้รู้จักเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฟ้าใสเธออายุแปดขวบกำลังนั่งขายขนมปังเก่าให้คนเร่ร่อนด้วยกันเธอใจดีและยิ้มให้ต้นน้ำเป็นครั้งแรก ต้นน้ำเริ่มเข้าใจว่าแม้โลกจะโหดร้ายแต่ก็ยังมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ แต่ทันใดนั้นเสียงตะโกนดังมาจากมุมถนนใครก็ได้จับเด็กคนนี้ให้ได้ต้นน้ำตกใจใครกำลังมาหาเขา ต้นน้ำยืนมองเด็กหญิง ฟ้าใสด้วยความสงสัยแต่ก็รู้สึกโล่งใจเล็กๆที่มีใครสักคนใจดีบนถนนอันโหดร้ายนี้ฟ้าใสยื่นมือมาช่วยให้เขาลุกขึ้นพร้อมยิ้มบางๆมาเถอะเราจะสอนเจ้าให้เอาตัวรอด ต้นน้ำพยักหน้าอย่างลังเลเขาไม่เข้าใจว่าการเอาตัวรอดบนถนนหมายถึงอะไรแต่ความหิวและความหนาวหน่วงกดดันให้เขาต้องตัดสินใจตามเด็กหญิงไป ขณะที่พวกเขาเดินเข้าซอยแคบเสียงเท้าหนักดังใกล้เข้ามาและต้นน้ำเห็นร่างชายลึกลับกำลังมองมาที่เขาสายตาเต็มไปด้วยความโหดร้าย ฟ้าใสพาต้นน้ำไปยังกลุ่มเด็กเร่ร่อนที่อยู่ในตรอกเล็กๆพวกเขาต่างสังเกตเด็กใหม่ด้วยความระมัดระวังแต่ไม่มีใครพูดอะไรเด็กชายบางคนกำลังหาของเก่ามาขายบางคนกำลังนั่งซ่อนตัวเพื่อหลบคนใจร้าย ต้นน้ำรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็อดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆเขาเห็นความอดทนและความเข้มแข็งในดวงตาของเด็กเหล่านั้นการเอาตัวรอดไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายแต่เป็นเรื่องของใจด้วย ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องดังมาจากปลายตรอกเด็กในกลุ่มบางคนรีบวิ่งหนีต้นน้ำรู้สึกหนาวสั่นอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ฟ้าใสสอนต้นน้ำให้หาของกินจากถังขยะเลือกสิ่งที่ยังพอรับประทานได้และคอยระวังคนรอบตัวต้นน้ำเริ่มเรียนรู้ว่าการเอาตัวรอดบนถนนต้องใช้สมาธิและความระมัดระวังทุกวินาที บางครั้งพวกเขาต้องแบ่งอาหารกันเพราะมีไม่พอทุกคำที่ได้กินมีค่าอย่างเหลือเชื่อต้นน้ำเริ่มเข้าใจว่าความเอื้อเฟื้อและความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งจำเป็นแม้ในโลกที่โหดร้ายนี้ ขณะที่ต้นน้ำและฟ้าใสกำลังแบ่งขนมปังเก่าเสียงหัวเราะแปลกๆดังขึ้นมาจากมุมมืดใครบางคนกำลังจับตามองพวกเขาอย่างสนุกสนาน กลางคืนมาเยือนต้นน้ำต้องนอนหลบอยู่ใต้สะพานฟ้าใสบอกให้เขาอย่านอนนิ่งๆและคอยฟังเสียงรอบตัวเสียงลมพัดและเสียงรถผ่านไปมาทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่เคยสงบ ต้นน้ำคิดถึงบ้านเก่าเขาคิดถึงพ่อและแม้จะโกรธลุงเขาก็ยังโหยหาความอบอุ่นแต่ตอนนี้เขาต้องแข็งแรงและตื่นตัวอยู่เสมอ จู่ๆมีเสียงฝีเท้าหนักใกล้เข้ามาและเงาร่างใหญ่ปรากฏขึ้นใครคือชายคนนั้นและเขากำลังมาหาต้นน้ำหรือไม่ วันต่อมาฟ้าใสสอนต้นน้ำให้หาน้ำดื่มจากท่อระบายน้ำและหลบซ่อนจากตำรวจหรือคนใจร้ายพวกเขาต้องเดินทางผ่านตรอกและสะพานเก่าๆเพื่อหาของกิน ต้นน้ำเริ่มชินกับชีวิตแบบนี้แต่บางครั้งความเหนื่อยและความหิวทำให้เขาอยากท้อแท้แต่ฟ้าใสจะคอยพูดปลอบใจเสมอเราต้องสู้ถึงแม้โลกจะโหดร้าย ขณะที่พวกเขาหาที่ซ่อนในซอยมืดต้นน้ำเห็นเงาของเด็กชายคนหนึ่งกำลังถูกล้อมด้วยกลุ่มชายร่างใหญ่เขาจะช่วยได้ทันหรือไม่ ต้นน้ำเริ่มเรียนรู้วิธีปกป้องตัวเองและช่วยเพื่อนเด็กเร่ร่อนในตรอกนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อแต่ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเขาเรียนรู้ว่าการเอาตัวรอดไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่เป็นเรื่องของความคิดความกล้าและการตัดสินใจ ต้นน้ำเริ่มสร้างความกล้าหาญและความฉลาดทางอารมณ์เขาเริ่มคิดแผนเพื่อหาของกินและหลบคนใจร้ายอย่างเป็นระบบ แต่ความสงบเพิ่งเริ่มสั่นสะเทือนเสียงตะโกนดังลั่นจากมุมถนนและเด็กชายที่ถูกล้อมก็คือใครกันแน่ ต้นน้ำและฟ้าใสเดินเลาะผ่านตรอกเล็กๆในย่านเก่าใจกลางเมืองพวกเขาพยายามหลบสายตาของคนใจร้ายและตำรวจที่อาจจับเด็กเร่ร่อนได้ตลอดเวลา แต่ครั้งนี้ต้นน้ำเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆแสงไฟสลัวจากอาคารเก่าๆมีเสียงหัวเราะแผ่วๆและกลิ่นอาหารอบอวลทำให้เขารู้สึกเหมือนมีโลกอีกใบซ่อนอยู่หลังตึกเก่า ขณะต้นน้ำกำลังจะก้าวเข้าไป เขาเห็นชายแปลกหน้ากำลังมองเขาจากหน้าต่างด้วยสายตาลึกลับชายคนนั้นรู้จักเขาหรือเปล่า ฟ้าใสชี้ให้ต้นน้ำเห็นป้ายไม้เก่าๆบ้านความหวังเธอบอกว่าที่นี่มีคนใจดีบางคนคอยช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนแต่ต้องระวังเพราะไม่ใช่ทุกคนที่ใจดีจริงๆต้นน้ำตื่นเต้นแต่ก็ระแวงเขาไม่คุ้นเคยกับการได้รับความช่วยเหลือและกลัวว่าความดีอาจเป็นกับดัก ทันใดนั้นประตูบ้านดังปึงและชายแก่คนหนึ่งเปิดประตูออกมารอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นแต่ดวงตากลับมีบางอย่างที่ลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจ ชายแก่แนะนำตัวว่าเขาชื่ออาจารย์วิชัยเป็นคนคอยช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนในเมืองนี้ต้นน้ำรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นเล็กน้อยและเริ่มเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้โหดร้ายเสมอไป เขาได้พบกับเด็กเร่ร่อนคนอื่นๆและเริ่มมีความหวังว่าเขาอาจมีที่ปลอดภัยให้พักบ้างแม้เพียงชั่วคราว แต่ขณะที่ต้นน้ำกำลังเริ่มผ่อนคลายเสียงกระจกแตกดังขึ้นจากชั้นบนของบ้านอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในบ้านความหวัง ต้นน้ำและฟ้าใสวิ่งขึ้นไปดูเหตุการณ์พวกเขาเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังถูกล้อมด้วยชายร่างใหญ่ต้นน้ำใจเต้นแรงแต่ก็คิดได้ว่าเขาอาจช่วยได้ เขาจับมือฟ้าใสและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กล้าหาญมากขึ้นทุกทีการเอาตัวรอดบนถนนทำให้เขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค ทันใดนั้นหน้าต่างด้านหลังแตกอีกครั้งและชายแปลกหน้าที่มองเขาจากหน้าต่างปรากฏตัวลงมาจากหลังคาเขามาที่นี่เพื่อใคร ต้นน้ำเริ่มเข้าใจความหมายของบ้านความหวังแม้โลกภายนอกจะโหดร้ายแต่มีคนที่ยังคงเห็นคุณค่าของชีวิตเด็ก ฟ้าใสและเด็กๆเริ่มสร้างความสัมพันธ์กันเด็กชายเริ่มเรียนรู้ความเชื่อใจการแบ่งปันและความอบอุ่นของมิตรภาพ แต่กลางดึกเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นรอบบ้านใครบางคนกำลังมาหาเด็กๆและต้นน้ำเริ่มสงสัยว่าอาจมีความลับของเมืองที่พวกเขายังไม่รู้ ต้นน้ำเริ่มรับรู้ถึงความลับบางอย่างในเมืองเขาได้ยินเรื่องราวของเด็กเร่ร่อนที่หายไปบางคนถูกลักพาตัวบางคนหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เด็กชายเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดแต่ยังเกี่ยวข้องกับความลึกลับบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทันใดนั้น เขาเห็นชายลึกลับจากอดีตที่ตามหาเขาปรากฏตัวในตรอกด้านหลังบ้านชายคนนั้นยิ้มราวกับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับต้นน้ำต้นน้ำตื่นขึ้นกลางดึกในบ้านความหวังเสียงลมพัดแรงและฝนตกหนักฟ้าใสตื่นอยู่ข้างๆเขาพวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นเงาร่างชายลึกลับยืนอยู่ในตรอก ต้นน้ำใจเต้นแรงเขารู้สึกถึงความอันตรายที่ใกล้เข้ามาหลังจากที่อยู่บนถนนมานานเขาเรียนรู้แล้วว่าต้องระวังทุกย่างก้าว ชายคนนั้นยกมือเรียกเหมือนรู้จักเขาเป็นอย่างดีและทันใดนั้นต้นน้ำเห็นประกายแววตาที่แฝงความโหดร้ายเขาจะทำอย่างไร ฟ้าใสจับมือเขาแน่นเราต้องหนีไปก่อนอย่าให้เขาเห็นเราต้นน้ำพยักหน้าทั้งสองค่อยๆปีนออกทางหลังบ้านผ่านซอยแคบๆที่เปียกชื้น เด็กชายรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ยอมรับว่าต้องกล้าและตัดสินใจเร็วความกลัวสอนให้เขามีสติและวางแผน ขณะที่พวกเขากำลังหลบหนีเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาใครบางคนกำลังตามพวกเขาอย่างไม่ลดละ ต้นน้ำและฟ้าใสวิ่งลัดเลาะตามตรอกพยายามหาที่หลบฝนและผู้คนที่ไม่หวังดีพวกเขาพบกลุ่มเด็กเร่ร่อนคนอื่นๆและรวมตัวกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัย การรวมตัวช่วยให้ต้นน้ำเข้าใจความสำคัญของมิตรภาพและความร่วมมือการอยู่รอดไม่ได้เป็นเรื่องของตัวคนเดียวอีกต่อไป แต่ทันใดนั้นกลุ่มชายใหญ่ปรากฏตัวจากซอยด้านหลังพวกเขามีแววตาเย็นชาที่พร้อมจะจับเด็กๆทุกคนต้นน้ำและฟ้าใสจะรอดหรือไม่ ต้นน้ำตัดสินใจนำเพื่อนๆเข้าไปในซอยลับที่เขาเคยเห็นมาก่อนแม้จะกลัวแต่เขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น เขาสอนเด็กคนอื่นๆให้เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆและหลบจากสายตาผู้ใหญ่ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความตื่นเต้น ขณะหลบอยู่ในซอยแสงไฟฉายส่องมาที่พวกเขาชายลึกลับที่ตามหาเขามาถึงแล้วและดูเหมือนจะรู้ทุกซอกซอยในตรอกนี้ ต้นน้ำและฟ้าใสเริ่มเข้าใจว่าพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นการเอาตัวรอดบนถนนไม่ใช่แค่เรื่องหิวหรือหนาวแต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนชีวิต เด็กชายเริ่มคิดแผนเพื่อปกป้องตัวเองและเพื่อนๆเขาใช้ความรู้ที่เรียนรู้จากชีวิตเร่ร่อนความกล้าและไหวพริบเพื่อเอาตัวรอด แต่ทันใดนั้นเสียงตะโกนดังขึ้นเด็กในกลุ่มบางคนถูกจับต้นน้ำต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วจะเสี่ยงช่วยหรือหนีรอดก่อน ต้นน้ำตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนแม้รู้ว่าตัวเองอาจตกอยู่ในอันตรายเขาใช้ความเร็วและไหวพริบในการหลบหลีกและพยายามดึงเด็กคนนั้นออกจากกลุ่มชายใหญ่ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ต้นน้ำเรียนรู้ว่าความกล้าและการเสียสละเป็นสิ่งสำคัญแม้ชีวิตอาจเสี่ยงแต่การช่วยเหลือเพื่อนเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีค่า แต่ทันใดนั้นชายลึกลับที่ตามเขามาตั้งแต่บทก่อนปรากฏตัวตรงกลางซอยพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชาใครคือชายคนนี้และเขาจะทำอะไรต่อต้นน้ำต้นน้ำเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ความโหดร้ายแต่ยังมีความหวังความกล้าและมิตรภาพที่ทำให้เขาอยากสู้ต่อ ฟ้าใสและเด็กๆเริ่มไว้ใจเขามากขึ้นต้นน้ำเรียนรู้ว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่ต้องใช้ทั้งสติและความกล้าเขาเริ่มเข้าใจความหมายของการเอาตัวรอดที่แท้จริง ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงจนข้าวของรอบตัวตกลงพื้นและในความมืดต้นน้ำเห็นชายลึกลับถือวัตถุลึกลับอยู่ในมือสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ต้นน้ำยังคงวิ่งหลบชายลึกลับพร้อมเพื่อนๆฟ้าใสอยู่ข้างๆเขาพวกเขาผ่านตรอกแคบๆและสะพานเก่าๆจนมาถึงสวนสาธารณะร้างเสียงฝนเริ่มซาลงและต้นน้ำรู้สึกเหนื่อยล้า แต่สายตาของเด็กชายเริ่มเห็นความแตกต่างในสวนร้างมีแสงสว่างเล็กๆจากบ้านไม้หลังเก่าที่ยังมีคนอยู่ ขณะที่ต้นน้ำและฟ้าใสเข้าไปใกล้พวกเขาเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังยืนรอเหมือนรู้ว่าพวกเขาจะมาถึงชายคนนั้นคือใคร ชายแก่ยิ้มให้อย่างอบอุ่นและโอบกอดต้นน้ำกับฟ้าใสจะไม่ต้องกลัวอีกแล้วที่นี่เป็นที่ปลอดภัยเด็กชายรู้สึกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เด็กๆคนอื่นๆจากบ้านความหวังก็มารวมตัวกันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ต้นน้ำยังไม่วางใจชายลึกลับจากบทก่อนยังคงหายตัวไปในความมืดเขาจะกลับมาอีกไหม วันต่อมาต้นน้ำได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างสงบในบ้านหลังใหม่มีอาหารพอเพียงเสื้อผ้าอุ่นและเพื่อนๆที่เข้าใจเขา ฟ้าใสยังอยู่เคียงข้างเขาทั้งสองเริ่มรู้สึกว่าการมีใครสักคนอยู่ด้วยเป็นสิ่งสำคัญความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น แต่จู่ๆต้นน้ำได้ยินเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยเขาหันไปและเห็นร่างชายลึกลับยืนอยู่หน้าบ้านเขาจะมาดีหรือร้าย ชายลึกลับเข้ามาใกล้ต้นน้ำชายคนนั้นเผยความจริงว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าของพ่อติดตามชีวิตเด็กชายเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยและการใช้ชีวิตบนถนน ต้นน้ำเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของความโหดร้ายแต่ยังมีคนที่เฝ้ามองและปกป้องเขาแม้ในวันที่เขาไม่รู้ตัว ทันใดนั้นฟ้าใสชี้ไปที่เงาของลุงต้นน้ำที่แอบมองจากระยะไกลลุงมาด้วยเจตนาอะไร ต้นน้ำตัดสินใจเผชิญหน้ากับลุงเขาพบว่าลุงเสียใจและรู้สึกผิดที่เคยไล่เขาออกจากบ้านแต่ต้นน้ำเรียนรู้แล้วว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องอยู่ในความกลัวอีกต่อไป เด็กชายยอมให้อภัยแต่ไม่กลับไปอยู่บ้านลุงเขาเลือกที่จะอยู่กับเพื่อนๆและผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือ แต่ความสงบเพิ่งเริ่มต้นชายลึกลับส่งรอยยิ้มก่อนหายตัวไปในความมืดต้นน้ำสงสัยว่าเขาอาจยังมีภารกิจที่ต้องทำในอนาคต ต้นน้ำเริ่มมีชีวิตใหม่เริ่มหัวเราะและเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างอิสระเขาเรียนรู้ว่าความกล้าความเอื้อเฟื้อและมิตรภาพสำคัญมากกว่าการอยู่รอดเพียงลำพัง ฟ้าใสยิ้มให้ต้นน้ำและเขารู้ว่าตนเองไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปโลกที่โหดร้ายยังมีแสงสว่างและเขาพร้อมจะเติบโตไปข้างหน้า แต่ใจของต้นน้ำยังเต็มไปด้วยความสงสัยโลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความท้าทายและเขาจะพร้อมรับมือกับมันอย่างไร ต้นน้ำเริ่มเข้าใจชีวิตว่าแม้จะสูญเสียพ่อและถูกลุงทอดทิ้งแต่เขาได้พบความอบอุ่นแท้จริงจากเพื่อนใหม่และผู้ใหญ่ที่ใจดี เด็กชายรู้แล้วว่าการเอาตัวรอดไม่ได้หมายถึงการอยู่เพียงลำพังแต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะไว้ใจและเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้คนที่จริงใจ และขณะที่ต้นน้ำจ้องไปที่ท้องฟ้าฟ้าใสกระซิบเบาๆเราอาจต้องเผชิญโลกอีกครั้งแต่เราจะไม่กลัวแล้วต้นน้ำยิ้มน้ำตาแห่งความอบอุ่นไหลลงมา